ครับผม เมื่อนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์นะครับ อาทิตย์ที่ 29 สิงหา 64 ครับผม เอาสำหรับมื้อนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวก็ได้มามีโอกาสได้มาเปิดราคาควายอีกเทื่อนึงครับผม นะครับ สำหรับแม่สาวน้อยตัวนี้นะครับ ความสูงอยู่ที่ 123 นะครับ วัดเมื่อกี้นี้นะครับ ความสูงอยู่ที่ 123 เป็นควายประมาณปีกว่าครับผม ปีหน่อยๆครับผม ควายประมาณปีหน่อยๆนะครับ สำหรับนะครับ วิทย์ภูเขียวก็อยากย้ำว่าสำหรับ ผู้ที่หาควายไปเลี้ยงนะครับ ผู้มีทุนหน่อยนะครับ ผู้มีทุนหน่อย สำหรับมือใหม่ผู้มีทุนหน่อย ก็ถ้าผู้ใดสนใจนะครับ ถ้าผู้ใดสนใจ ควายราคานี่ ควายต่ำแสน ควายหลักหมื่นนะครับ ผู้มีทุนหน่อยก็สามารถทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้นะครับ วิทย์ภูเขียวสิเปิดในราคานะครับ 45,000 บาทครับผม 45,000 บาท สำหรับเบอร์วิทย์ภูเขียวนะครับ ถ้าผู้ใดสนใจ ก็สามารถทักมาได้นะครับ ที่เบอร์ 0626933350 ครับผม เอามาเบิ่งรายละเอียดนำกันครับผม รายละเอียดนำกันนะครับ เป็นควายเนื้อหนังดีนะครับเด้อ สำหรับแม่สาวน้อยตัวนี้นะครับ เป็นควายเนื้อหนังดี ท้ายดีท้ายเต็มนะครับ ท้ายดีท้ายเต็มนะครับ ลำตัวดีครับผม อัตลักษณ์ชัดเจนนะครับ ถึงแม้เป็นควายบ้านนะครับ เป็นควายบ้าน แต่เป็นควายเกี้ยงนะครับ ควายเกี้ยง ควายผิวดี ผิวเนียนนะครับ เหมาะสำหรับผู้มีทุนหน่อยนะครับ ที่สิเอาไปเลี้ยงนะครับ ที่สิเอาไปเลี้ยง ผู้มีทุนหน่อยสิเอาไปเลี้ยง เบาๆ สบายกระเป๋าครับผม สบายกระเป๋า สามารถทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้นะครับ สามารถทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้ เบิ่งหน้าเขานำกันครับผม นี่ครับ หน้าเขานะครับ เอาถ้าผู้ใดสนใจนะครับ ถ้าผู้ใดสนใจสำหรับผู้มีทุนหน่อยนะครับ น่าเลี้ยงครับผม สำหรับควายตัวนี้ อัตลักษณ์ดี ลำตัวดีครับผม หลังตรงนะครับ สำหรับผู้สิเอาไปพัฒนาต่อ ก็สามารถพัฒนาได้ครับผม สำหรับมือใหม่นะครับ เอา ท้ายคลิปนี้ก็ ถ้าผู้ใดสนใจแท้ๆก็ทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้เด้อครับเด้อ นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้วิทย์ภูเขียวก็บ่มีหยังหลายครับผม จึงกล่าวคำว่า สวัสดีครับ